โอ้ยเพลงช่างเพราะจับใจ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Ghost Online นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่า ผมอยู่ที่ไหนกันนะผมนี่คือ แบบพื้นที่ลับนั่นเองนะจ๊ะ <laughs>
What did that make you feel?
โอเคครับผมวันนี้นะ ตามที่เคยบอกไว้นะครับ เราจะทำการเปิด ถุงสุ่มปีกกันนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการเปิดไปแล้ว แล้วก็อัดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลง จะบอกว่า เจ๊ง 11 ถุงแรกเจ๊งมาก เดี๋ยวไปยังไงเดี๋ยว ไปย้อนให้ดูกันครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
โอเคเป็นไง โอ้โหแม่งได้ของแบบ ยันอะไร ยันหมา ยันหมู กาดเซิร์ฟ กาดชาแนลอะไรก็ไม่รู้ นะครับ วันนี้นะ เราจะมาเอาคืนนะผม เพราะว่าผมได้สูตรใหม่มาอีกแล้วว่า ตอนนี้เราอยู่ที่เสาเทวโลกนะ จัดไปอย่าให้เสีย จัดอีก 11 ถุงครับผม แล้วเราก็จะพอนะแค่นี้นะ ไม่ไหวแล้ว มัน 11 ถุงแรกนี่คือเหมือน GM ไม่ได้ใส่ของอะไรลงไปเลยอะ ใส่แต่แบบ กากศาสตร์นะครับ ฉะนั้นวันนี้แล้วเราจะ มาเปิดกัน แต่เราจะไปเปิดที่สูงๆ นี่มาแบบนี้ ว้าว นะครับ เดี๋ยวผมลดนี้ก่อน ปรึ๊ดโอเค สูงพอยัง ยิ่งสูงยิ่งโอกาสได้ยิ่งเยอะ เพราะนี่คือ ถุงปีกแลนางฟ้าใหญ่ครับผม เรามาในแมปพิเศษ รับรองว่าต้องได้นะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ถุงแรก มาแล้วครับผม หมายันหมาก็มานะฮะ คัมภีร์ชาแนลพ่อค้าครับ คัมภีร์ชาแนล โอ้ โอ้ หมูมาไหม หมูมาไหม โอ้ระลึกชาติ
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
เจ๊งอีกแล้ว22ถุงเจ๊งหมดเลย โอเคเลิกเติมครับหมดไปประมาณ เกือบ900 บาท ตอนแรกก็ว่าจะไม่เติมแล้วเปลืองตังค์ชิบหายแล้วก็แบบ อดใจไม่ได้นะแต่ตอนนี้คือเลิกของจริงแล้วมึงไม่ใส่ของไปใช่ไหมเจม คือแบบ ที่ยังไม่ค่อยเห็นใครเปิดได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไว้ว่างๆผมอาจจะไปเชิญเล่นในเมืองนะไอ้พวกบอสกากๆพวกนี้นะครับ เซ็งแป๊บ วันนี้ขอลาไปก่อนกับเสาเทวโลก นะครับผมใครสนใจลองมา เที่ยวกันได้นะคือฉากมันสวยอะตรงเนี้ย ดูดิ no นี่ครับเราอยู่บนหลังสิงใช่ไหม ว้าเท่ว่ะ เคผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ